สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ Mewika อยู่บ้านเขาวงค่ะ บ้านเขาวงตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะคะ ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เสน่ห์ของเขาวงก็คือมีภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็อากาศดี ดินดี ก็เลยกลายเป็นที่นิยมในตอนนี้ค่ะ มีที่ดินแปลงสวยมานำเสนอนะคะ แปลงนี้สี่เหลี่ยมเลย แล้วก็ติดถนนสองด้านด้วย ด้านหน้านู้นนะคะ จะเป็นทิศตะวันออก ติดถนนหน้ากว้าง หกสิบ เมตรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งทิศเหนือค่ะ ติดถนนด้านนี้ หนึ่งร้อยหก เมตรโดยประมาณนะคะ ภายในแปลงที่ดินมีต้นไม้อยู่เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ มะเฟือง เงาะ แล้วก็มีไม้ประดับไม้มงคลหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ ภายในแปลงร่มรื่นมากๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ชอบความร่มรื่นนะคะ อันนี้ปลูกไว้ให้แล้ว ปลูกไว้ให้แล้วนะคะ ต้นโตแล้วค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยสี่สิบแปด เมตรโดยประมาณนะคะ เข้ามาซอยโรงเรียนเขาวงนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวค่ะ มีเพื่อนบ้าน ภายในซอยนี้ก็เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้านหลังเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเมย์จะพาไปดู เห็นไหมคะ นู่นสร้างบ้านหลังใหญ่มาก ตรงนี้จะเป็นถนนทิศเหนือนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ สี่ไร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตารางวานะคะ สี่ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบหก ตารางวา เปิดราคามาที่ไร่ละ สามจุดห้า ล้านบาทค่ะ ดินดีนะคะ เห็นไหม ดินดีมาก ไร่ละ สามล้านห้านะคะ ลองแวะมาชมสถานที่จริงได้ค่ะ เหมาะสำหรับซื้อปลูกบ้านนะคะ ซื้อทำรีสอร์ท ทำบ้านสวนได้หมดเลย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ลองแวะมาชมได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกับเมย์ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ